บทที่สิบสี่ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุ สังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยโภเยนะสันนิปติตาโหนติภคะวันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ จตุนัง สุทธาวาสกายิกานันนัง เทวานังเอตทะพะโหสีอายังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยโภเยนะสันนิปติตาโหนติภคะวันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ ยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะ คาถาภาเสยยามาติ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหัง ปสาเรยะปสาลิตังวาพาหัง สัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเท เวสุอัตต หิ อันตระหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตา เอกมันตัง อัตถังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสัมมโยปะ วะนัสมิง เทวกายาภ สมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมยัง ทักขิ ตาเยวะ อปราชิตะสังขันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมา ทะหังสุ จิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ คะเหตวาอินทยานิลักขันติปัน ทิตาติ อัตโขอปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจรันติสุธาวิ จักุมันตาสุนันสุทันตาสุสูนากาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเก อิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ เตขมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสัง เทหังเทวกายังปริปุเรศสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเย ปุยเยนะภิกขเว ทะสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสะนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเว อเหสุงอตีตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภค วันตานังเอตะ ปะนะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคต มัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิ ไมหัง ละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตติยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกะโรธะภาสิสามีติเอวัม พันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถา ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคีริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันดีนาโลมหังสา ภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาพุทธา วิป สัน นะมะนาวิลาวิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏทเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเอ เตสัมบปา ตุระหุยานัง อมนุสสานาทัสนังอเปเกสเตมัทธขุง สหัสสังอัฏฐ สัตตาริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสภาบุรา ปุตา อหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกินตายิสามิ คิราหิอะนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยขาภูมากปิละวัฏวะวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติง วานัง สาตาคิลา ติสหัสสา ยักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง อิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังเวสสามิตา ปัญจสตายักขานานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนังพิยโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคะ หิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัญจาทิสังราชา ทตะรัตโถ ปสาสติคันทัพพานังทิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยิสัสสิโนมัทมานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสัง ราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทานามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังปุริมะทิสัง รัตตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตลันละมานาอัตถังสูงอัตถังสุ วะเน กปิลวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาคู วัญจนิกา สถามายากุเตนทุเวเตนทุจักคูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะกินุกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะ เทวสุโตจะมาตะลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาสโนสโป อาคูปัญจจิโกเจวะติมพโรสุริยะ วัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธพา สหราชูพิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติง วะนังอัฏฐาคูนาภ สานาคาเวสาลาสห ตัจฉกากัมภรัสสะตะราอาคู ปายา คมุนา ทัตตะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโอปาคะสมิติงวะนัง เยนาคะราเชสหสาหะรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหา ยสาเตวะนะมัชฌะปัตตาจิตตาภุ สุปันนาอิติ เตสะมัง พะอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปัน นะโตเขมะ มะกะสิ พุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะ อุป วหายันตา นาคาสุปันนาสระมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทัง อสุราสิตาภาตะโร วาส วัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวขสาเวปจิติสุจิตจิตะ ปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันนหิตวาภลิง เสนังราหูพัทธ มุปาคะมุงสมโยธานิพันทันพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโนตัสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวานังเวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมา จะทุเวยะมาจันทัสสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขตานิปุรขิตวา อาคูมันทะ วลากาวสูนังวาสโวเสโตตะโกปาคาปุรินทะโททัสเตทัสสะ ทัสสะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนทิมโตจุติมันโตนามันโตยสัสสิโนมทมานาวิกามุปิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชะละมะขิสิขาลิวะ อริทกาจโรสาจะอุมาปุภะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราคัวคูวาสะวะเนสิโนตัสเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานัตตโนทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมทามานาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมานามหาสมนามานุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิตกา อะถาคูระหโยเทวาเยจะโลหิต วาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสจิโนทเสเตทัสสทากายสพเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสสิโนมัทมานาวิกามุภิกุนังสมิติงวานัง สุกาการุมหาอรุณาอาคู เวขนาสา สหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนา สัทธามตา หาลคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนมัทมานาวิกามุภิกุนังสมิติงวานังเขมยาตุสิตายามากัตถกา จะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสา อาสวานิมารณติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิมิตา ตัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมัทมานาวิกามุงภิกุนังสมิติงวะนัง สัต สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเย สาสหปวุฒชาติมัคคีลัง โอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมขะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจาปุตตาอิทธิมโต สันนังกุมารโรติโสจาโสปาคะ สมิติงวะนังสหัสพัม มะมาภิติฏฐติอุปปัน โนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสตเสทะเศรษฐอิสลาคูปัญเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปวิ ปริวาริโตเต จะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกสมาลเสนาภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะ คันทะหะถะพันธะถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุมุจจิ ถะโกจินัง อิติตัทธะ มหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะระมาหัจจะสรังกตวาเพ ระวังยถา ปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทา วัตติสังกุโท อะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เอจะ อัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตาลาเกหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพ วิชิตะสังคามา พยาติตายสัจจิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ